ช่วยๆกัน
เดี๋ยวใครแพทริก
แพทริก
อุ้ย
พี่หนุ่มอะ
คือในหัวมันแบบว่าอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่ปาก
ที่ไม่ใช่ฝากนะเออ
ครบแล้วค่ะ ครบแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะพร้อมนะคะเริ่มค่ะเอาเริ่มที่ใบนอก็ได้ลูกเรื่องชื่อเรื่องว่าอะไรของเรา
ครับ เอ่อ missing
ห่วงหายตาย
จาก
ใช่ครับ
เห็นว่าเป็นเรื่องที่แบบได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องของคนหายในมูลนิธิกระจกเงา
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆในเรื่องอ่ะไอข้อมูลคนหายต่างๆในเรื่องจริงๆเป็นข้อมูลของจริงเลยครับก็คือคนที่เขากำลังตามหาอยู่ที่เขาประกาศอยู่ ซึ่งที่ในเรื่องก็คือชื่อคนนั้นจริง ๆ เลย แล้วก็ตามหาจริง ๆ ด้วยครับอืมก็เหมือนเป็นอีกอีกแรงหนึ่งที่ช่วยช่วยตามหา
ซีรีส์เราเป็นแนวไหน แนวแบบ
เอ่อ
ดราม่าแนวแบบยังไง
จริงๆมันเป็นสืบผมว่ามันมี
จริงๆมันมีความแบบ supernatural อยู่นะ
เออครับ
แล้วก็ suspense แบบว่าสืบสวนแล้วก็เหนือธรรมชาตินิดๆดราม่าด้วย
ใช่ครับ
คือมันหลายรสชาติมากครับ แต่ว่ากลมๆ รวมกันแล้วกลมมาก
คิดว่าเรื่องนี้ความน่าสนใจอยู่ตรงไหนเอ่ยที่แบบเฮ้ยต้องดูนะทุกคนห้ามพลาด
เออผมคิดว่าคนที่ได้ดูจะได้แบบกลับมานึกถึงตัวเองอะว่าจริง ๆ แล้วเรามีคนที่เราลืมเขาไปหรือเปล่า เขาอาจจะไม่ได้หายไปจากชีวิตเรา แต่เราอาจจะลืมนึกถึงเขาหรือว่าลืมไปว่าเขามีตัวตนอยู่ ก็เลยอาจจะแบบว่าทำให้คนได้ให้ความสำคัญหรือให้เวลากับคนสำคัญของเราจริงๆอะไรเงี้ยครับผมว่าแก่นมันดีมาก
อันนี้คือสิ่งที่เรื่องต้องการเล่าเลย
ก็ส่วนหนึ่งครับจริงๆมันมีหลายมุมมาก
มีโรแมนติกมีอะไรแบบแซมๆให้คนได้ยิ้มยิ้มไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เฮ้ยแต่ก็มีอยู่แต่ก็มีอยู่
มันมีอยู่ มันมีเรื่องความรักอยู่แบบ
ของแต่ละคนเป็นยังไง
อ่าใช่ถ้าโรแมนติกต้องคู่นี้เลยผมว่า
อันยังไงซิเล่าซิ
โยนขี้แล้วหนึ่ง
เพื่อให้ละครเราไม่ดูแบบ
จริงๆ มันจะมีมุมของเรื่องของความโรแมนติกอยู่ครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามในเรื่องของความรัก จริงๆอ่ะความหายหรือว่าความตายมันไม่อยู่ไกลตัวเลย จริงๆ มันอยู่ข้างตัวเลยด้วยซ้ำเพียงแค่เรากระพริบตาเนี่ย แต่ว่าเราลืมใส่ใจรายละเอียดบางอย่าง คนคนนั้นอาจจะหายไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้แบบว่าเตือนสติตัวเองว่า อย่าลืมใส่ใจคนรอบข้างแม้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ตาม แต่ว่าในมุมเรื่องของความรักความแบบว่าสดใสมุ้งมิ้งอะมันมีนะ
ใช่
แต่แต่แบบ
มันอยู่ไม่นาน
มันอยู่ไม่นานมันตามชื่อเรื่องเลยมันจะ miss แต่ว่า missing ไปเลย
ต้องเตรียมทิชชู่ไหมเนี่ย ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยซับน้ำตรงน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมแน่นอนครับ
เดี๋ยวเราต้องใช้แน่นอนค่ะ
อันนี้ถ่ายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะใกล้เสร็จแล้ว
จบแล้วครับ
ถูกต้องแล้วครับผม
ใช่
ไอ้อย่างนั้นก็เล่าได้แล้วเลยสิ
อ่ะยังไม่ได้สิยังไม่ออก
ไป ไปดูด้วยสิ
นี่กำลังจะบอกว่าให้แจนต้องเล่าแล้วนะ
เดี๋ยวได้ดูแน่นอนเร็วๆเลยอ่ะบอกเลย เรื่องเนี้ยเร็วๆเลยอ่ะเพราะถ่ายจบแล้ว อยากดูเหมือนกัน
เออ
ปีหน้า
ปีหน้าใช่ต้นปีหน้าครับ
เรายังไงบ้างเราตื่นเต้นหรือเราลุ้นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
แน่นอน
เราลุ้นเหมือนกันว่าตัดต่อแล้วออกมาเป็นยังไง
เออครับผม
แต่ภาพที่เห็น teaser นี้ดูน่าดูมาก
อ่าจริงจริง
ใช่
เพราะตอนถ่ายยากมากนะคะ
จริง
แบบว่า
ใช่ใช่
ด้วยซีนมันยากเนาะแล้วก็คนเยอะรวมถึงคือเรื่องนี้มันเป็นการสืบจากวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีทั้งแบบเออฝั่งที่เป็นวิญญาณแล้วก็ฝั่งคนอะไรอย่างเงี้ยด้วยแบบยากค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแนวที่แบบยากหน่อย
อืม
ใช่
แบบไหนแบบไหนนะ
เป็น เป็นทั้ง part ของคนแล้วก็เป็นทั้ง part ของ
อยาก
วิญญาณด้วยมีความ
อ่า
surreal อยู่ในเรื่องนี้ที่ที่มีความถ่ายทำยาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตาม
เออ
เรื่องจริงที่หยิบมามันเยอะไหมถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องที่หยิบมาเล่าอะไร
เรื่องอะไรนะครับเรื่องจริง
เรื่องจริงที่แบบเออมาจากมูลนิธิกระจกเงาที่แบบเราเอาเขาแรงบันดาลใจมาอะไรแบบมีเรื่องไหนที่แบบหยิบเรื่องจริงมาแบบ
อ๋อผมว่า
มีคดีที่
ผมไม่แน่เออมันเป็นคดีมากกว่าจะเป็นเคสเคสเคสไปอะไรเงี้ยครับก็จะเอาเคสคล้ายๆเคสของจริงมาแล้วก็เอามาปรับให้มีความสนุกสนานมากขึ้นด้วย
ที่ที่แบบเกิดขึ้นจริงใช่ ใช่ค่ะ คือเรื่องนี้เป็นรีเมคเกาหลีใช่ไหมคะ ก็จะทางเกาหลีก็จะแบบว่าเหมือนก็เล่าเป็นแบบเคสเคสเหมือนกันของไทยก็เหมือนกันแต่ว่าก็ปรับให้เป็นแบบว่าคดีที่เกิดขึ้นในประเทศไทย คนไทยจะได้แบบเข้าใจได้แล้วก็นึกถึงได้แบบมีส่วนร่วม
อืม
ง่าย
ใช่ก็แต่ละเคสที่ได้ดูเชื่อว่าพอทุกคนได้ดูทุกคนก็จะมี
ใช่ค่ะ
relate ในหัวเลยว่าอ๋อคดีนั้นนี่เอง
อืมใช่
อะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะฝากปีหน้าจะได้ดูแล้วลูก
ปาแจน
เฮ้ย
ปีหน้าแล้วปีหน้าแล้ว
เออเอาหน่อยสิเอาหน่อยสิเอาหน่อยดีเรา
เอาลองดูไหมมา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 ฝาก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 
ประมาณนี้เลยมัน
ผ่านช่องทางไหนแพลตฟอร์มไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมนะครับ
อ่า
ก็ได้เล่นกับเพื่อนๆน้องๆนะฮะ อยากฝากด้วยนะครับผม Missing นะครับห่วงหายตายจาก
อ่า
ถูกปะ
ถูกต้อง
โอเค
อ่า
ก็ฝากด้วยนะครับผม
ไปเสริมหน่อยดูทางไหนเอ่ยช่องทาง
ดูฉัน
เขามีค่อนข้างหลายแอปครับจริงๆแล้ว
Vision Now วะ Vision Now
True Vision Now โอเคครับ ก็ฝากซีรีส์ Missing ห่วงหายตายจากด้วยนะครับ สามารถรับชมได้ที่ True Vision Now ประมาณต้นปีหน้าครับผม ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตนะคะมองตรง กล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ เครียดมาก